สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเข้าไปร้านเกษตรในสโลวาเกียนะคะ เข้าไปก็จะมีต้นไม้หลากหลายเลยค่ะ มีทุกอย่างเกี่ยวกับการเกษตร เยอะแยะมากมายเลยค่ะ น่าจะถ่ายไม่ครบหรอก อุ้ยมีสวนสนุกยอมๆด้วย สวยงามมากเลยค่ะ น่ารักมากเลย มีทุกอย่างเลยใครอยากได้อะไร มีอะไรที่ยังนึกไม่ออก ก็ดูในนี้นะคะ แต่ว่าไม่น่าจะถ่ายได้หมดเพราะว่าเยอะมาก ใหญ่มาก กว้างมากค่ะ เนี่ยค่ะมาด้านนอกเพื่อที่จะมาดูปุ๋ย สิ่งที่เราต้องการเอามาเพาะพริกมะเขือนะคะ สิ่งที่เราต้องการก็อยู่โซนนี้แล้วค่ะใครนึกอะไรไม่ออกเห็นอะไรก็เห็นในนี้ก็จดไว้นะคะ อะไรที่เราต้องการ เจอแล้วค่ะ โซนปุ๋ย นี่เลย หลากหลายเลย เขาจะมีปุ๋ยแต่ละชนิดนี่จะไม่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ปุ๋ยผัก ปุ๋ยผลไม้ ปุ๋ยดอกไม้ เราก็มาเจอปุ๋ยผักแล้วนะคะ ที่จะมาเพาะพริกค่ะ เมื่อได้สิ่งที่เราต้องการก็คิดถึงบ้านแล้วนะคะ อยากกลับบ้านเพราะว่าอากาศมันหนาว ได้แล้วก็ไปจ่ายเงิน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จ่ายเงินกลับบ้านก่อนค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ